อายุก็ประมาณ 14 15 เดือนแล้วครับ เพิ่นว่ามันขึ้นแล้วเทื่อนึงแล้วล่ะนะครับ แต่มันจะคือมันเป็นเม่นซื่อๆกับบ่ฮู้นะครับ แต่มันก็ โอ้ใหญ่พี่น้องใหญ่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องเกษตรสานฝันงัวงามพันล้าน เมื่อนี้ ผมก็จะพามาเปิดงัวงามนะครับ เปิดราคางัวงาม อยู่กลางทงมาพอของงามของเพิ่นนะครับ ของเสียใหญ่ ทางอาสามาดนี่แหละครับผม เพิ่นได้งัวมาใหม่นะครับ นำเข้ามาเมื่อคืนนี่ละ งัวงามของเพิ่นนะครับ อันนี้ก็อยู่ ที่บ้านพ้นเมืองนะครับตำบลพ้นเมือง อำเภออาสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยู่นี่เพิ่นก็มีงัวอยู่ประมาณ5-6 โตนะครับ พี่น้องเพิ่นก็อยากแบ่งพี่น้อง เอาไปเลี้ยงเอาไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อนะครับ นี่เพิ่นก็ มีอาชีพหลายอย่างครับลาออกจากงานประจำออกมา ซื้องัวไปเลี้ยงนะครับทั้งเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับ เสียแปะเสียแปะนะครับ ตะกี้เพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่นำผมนี่แหละนะครับ เพิ่นก็ได้ลาออกจากงานมาเฮ็ดมาเลี้ยงงัวนะครับมาเฮ็ดสวนของเพิ่นนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมก็จะพามาเปิดราคา แม่สาวนะครับ ไก่ได้ผสมนะครับ อยู่กลางธงเลยล่ะครับ กลางธงบ้านพ้นเมืองพุ่นละนะครับ ส่วนสูงของ ตัวนี้นะครับ กับประมาณ148นะครับไป550นะครับ อายุกับประมาณ 14 15 เดือนแล้วครับ เพิ่นว่ามันขึ้นแล้วเทื่อนึงแล้วล่ะนะครับ แต่มันจะคือมันเป็นเม่นซื่อๆกับบ่ฮู้นะครับ แต่มันก็ โอ้ใหญ่พี่น้องใหญ่ กระดูกหนังดีครับ แดงจึงครึ่งนะครับ ขอขาใหญ่ขาใหญ่ หนางามนะครับ ผม โบกดีครับลึ่ง ลึ่งก็งามครับ ผม เครื่องดำมัดครับพี่น้องว่ามีหมองตำหนินะครับ นมกับซีหัวซีเต่านะครับ ผม เดี๋ยวเบอร์โทรผมสิให้ไว้ใต้คลิปเด้อนะครับ พี่น้องก็จังโทรมาสอบถามเพิ่นเบิ้งนะครับ ตัวนี้นะครับ เพิ่นเปิดไว้ราคา85ครับ 85,000นะครับ ผม ถ้าผู้ใดมักก็มา ลองโทรมาหาเพิ่นเบิ้งนะครับ เสียแปะเพิ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้เพิ่นไว้นะครับ เพิ่นอยู่นี่เพิ่นก็มีอยู่ มีเทิงลูก KF31 นะครับ ก็มีนะครับ หัวโลนงามเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับ เอาโตที่เพิ่นเปิดราคาก่อนพอ ซุมนั้นเขาจะเอาท่านเปิดราคานะครับเพิ่นเปิดแม่นึงนะครับมื้อนี้หางยาวลากดินเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ เบิ่งที่ละคน ใหญ่เป็นใหญ่ แดงเป็นแดง ไว้ไปเฮ็ดเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ของเพิ่นนะครับ ผม ค่ะสนใจก็จังใดก็จังโทรมาหาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้นะครับ อยู่บ้านหรือมาชมตัวจริงก็ได้นะครับ อยู่บ้านโพนเมืองนะครับ ตำบลโพนเมืองอำเภออาสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ดของเฮานะครับ เพิ่นก็มีงัวหลายตัวอยู่นะครับ อยู่นี่เพิ่นก็เลี้ยงงัวเป็นหลักเป็นละนะครับ ซึ่งเลี้ยงกบเลี้ยงปลานะครับเฮ็ดหลายอย่างแต่กี้เพิ่นก็เฮ็ด งาน เป็นพนักงานบริษัทนี่แหละครับคือกันกับผมนี่แหละเพิ่นก็ได้ลาออกจากงานมาเลี้ยงงัวเพิ่นว่ามาเป็นนายฮ้อย เพิ่นว่าจังซี่ล่ะ นะครับตัวนี้ก็เป็นลูก KF31 นะครับ เป็นแม่เข้าแม่รักเป็นลูกแม่เข้าแม่รักของเพิ่นนะครับ งัวสาวน้อยนะครับอายุจักเดือนนี่
9 เดือน
อายุ9 เดือนนะครับโอ้ลูก KF31 ตัวแม่พร้อมซ้ำถึกเลขพี่น้องเอ้ย เบิ่งกระดูกบักใหญ่หนึ่งนะครับตัวนี้เพิ่นยังทันได้เปิดเด้อนะครับ ตัวนี้เพิ่นจะเอาไว้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ของเพิ่นนะครับ เบิ่งครับบรรยากาศ อยู่ทงไฮ่ทงหน้านี่แหละครับเสี่ยใหญ่เพิ่น <laughs> เราลาออกจากงานมาเลี้ยงงัวขายแล้วว่าได้เงินดีหลายแล้วว่า บรรยากาศครับพี่น้อง เราเปิดอยู่ตัวหนึงนะครับ เปิดตัวนั้นล่ะครับถ้าได้85แล้วว่ามาเอารถแล้วว่ามีรถรับส่งแล้วว่า นะครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอเค F31 นะครับ อีกแม่นึงนะครับแม่สาวน้อยนะครับประมาณ ปีแน่ๆนะครับ เพิ่นที่จะเปิดราคาอยู่ตอนนี้ สูงประมาณ127 28นี่แหละครับ เป็นงัวสาวนะครับเปิดราคาอยู่ที่ 35,000นะครับเป็นงัวไทย ไทยกลางบ้านเฮานะครับผม เบิ่งเอานะครับ กระนังก็ดีอยู่ครับผมไว้ไปเห็น แม่พันธุ์ ผู้หัดเลี้ยงใหม่นะครับผม เปิดไว้30,000กับอีก5,000นะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรผมสิให้ ไว้ใต้คลิปเด้อนะครับจังโทรมาถามเพิ่นก็ได้คันสิเบิ่งตัวจริงนะครับ ก็มาเบิ่งอยู่บ้านโพนเมือง ตำบลโพนเมืองนะครับอำเภออาสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ น้ำเสียแปะเพิ่นนี่แหละนะครับเพิ่นมีงัวหลายโตครับจังมาเบิ่งเอามักตัวใดก็จังมาต่อเอา
ผมเจอมันตัวนี้เดือนนะพันตัวนั้นตัวแดงเนี่ย มาเจ้าของคนมาวันที่20เปอร์เซ็นต์ตัว20
อันนี้ก็เป็นแม่บอกแม่พันธุ์เพิ่นนะครับ อันนี้เพิ่น เลี้ยงมาแตะโดนแล้วล่ะครับ เพิ่นซื้อไว้แต่เพิ่นเฮ็ดสมัยเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นละนะครับ นี่แหละครับสำหรับคนรุ่นใหม่เนาะนะครับ ก็เบิ่งเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้แม่บอกแม่พันธุ์เพิ่นบ่ได้ขายดอกเพิ่นเอาไว้ถ้าเอาลูกเลี้ยงเอาลูกเพิ่นว่ามันให้ลูกงาม นี่แหละครับลูกเพิ่นลูก KF31 โอ้ ได้เลิกดีแฮงครับพี่น้อง กระดูกใหญ่ งัว 9 เดือน เบิ่งเลยครับพี่น้อง ใหญ่แฮงครับ งามแฮงลูกเพิ่น เพิ่นให้ลูกงามแฮงนะครับ ลูก KF31 นะครับ ตัวแม่อายุ 9 เดือน หนังหนาสาใหญ่ครับพี่น้อง เป็นเอาไปเลี้ยง แต่เพิ่นก็บ่ปล่อยครับ วันนี้เพิ่นให้เปิดราคาอยู่สองโตนะครับ แม่สาวทั้งสองโตนะครับผม ถ้าสนใจจังใดก็จังโทรมาหาเพิ่น นี่นะครับพี่น้อง อ้ายลาวเฮ็ดเป็นแบบเกษตรผสมผสานนะครับ เลี้ยงทั้งปลานะครับ ปลูกทั้งพืชผักสวนครัวนะครับ ปลูกถั่วดินนะครับ ส่วนเราปลูกถั่วดินนะครับผม เราจะกินอยู่แบบเกษตรพอเพียงพี่น้องเอ้ยนะครับ ก็ปลูกเลี้ยงปลาเลี้ยงกบนะครับ มีทั้งปลาทั้งกบ อันนี้ก็เป็นปลานิล ปลาตะเพียน ปลาดุกนะครับผม เบิ่งทีละ โอ้ เป็นตาอยู่พี่น้องเอ้ย พืชผักสวนครัวมีครบทุกอย่างนะครับ นั่นนี่แหละ เราลาออกจากงานบริษัทนะครับ มาอยู่แบบพอเพียงนะครับ มาเลี้ยงงัว มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ความสุขของคนบ้านเฮานะครับ ผู้ใดก็อยากได้แบบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับผม ส่วนทางนี้ก็จะเป็นผักมาได้กินนะครับ บ่ได้ซื้อยากนะครับผม มีผักบุ้ง ผักคะน้านะครับ ผักชีบ้านเฮานี่แหละ บักถั่ว บักอึนะครับ ต้นหอม โอ้ เป็นตาอยู่พี่น้องเอ้ย พุ่นพื้นที่เพิ่นมองไกลๆ พุ่นครับ เพิ่นจะไว้ถ้าปลูกบักอึนะครับผม ปลูกบักอึ โอ้ เป็นตาอยู่ครับ เฮือนเรา เลี้ยงงัวงามกะพองกัน ทั้งเลี้ยงงัวงาม ทั้ง โอ้ พื้นที่เพิ่นหลายครับ ทั้งปลูกผัก เลี้ยงปลา เลี้ยงกบนะครับ เป็นตาอยู่ของเราพี่น้อง นี่ครับ ช่องเกษตรสานฝันก็ได้พามาทำตามความฝันนะครับ คนเฮามันฝันบ่คือกันนะครับ ความสุขของคนบ้านเฮา